ชีวิตอย่างกูต้องแปลงร่างกลายเป็น Lion King นะ ดูดิ Lion พิกเออฮือหน้ากูไอสัตว์ เฮ้ยเพื่อนฉันบอกไว้ให้เราก่อนนะ มันมียาพิษนะเว้ย จริงเหรอเพื่อน เอออยากกินอ้าเฮ้ยตัวกูเปียกหมดเลยกูจะตายไหม เอ้ยเจ้านายอย่าพึ่งสิดูอะไรพวกโอ้โหฟองแฟชั่นอะไรของเจ้านายเนี่ยฮะ เอ้ยอย่าดิ เอ้ยอย่ากัดไอสัตว์ เอ้ยกูบอกว่าอย่าดูไงมันบ้า เจ้านาย เจ้านายมึงนมหกเลยไอสัตว์ เจ้านายนมหกไอสัตว์เฮ้ย โอ้ไม่ต้องลูกกู ไม่ดูแหละไอสัตว์ โอ้เราจะทำตามสัญญาเจ้านายเจ้านายกูติดอยู่ในนี้ช่วยกูด้วย จะทำอะไรของแกนะขอบใจเจ้านาย โอ้ดูนะ Happy Birthday กันหน่อยสิบสันวันคริสต์มาส Happy Birthday to you เฮ้ยไปละกู เฮ้ยอีเหมียวมึงลงมานี่มึงลงมานี่มาโอ้โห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  โหอะไรขนาดนั้นมึงดุมากเลย โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนแกอยู่ไหนอ่ะฉันไม่เห็นแกช่วยด้วย
แม่ไม่เยอะ
โอ้ยมันนี่คือปลานะปลาที่มันสามารถอยู่ในนี้ได้แบกเออ
พิง
อีเหมียวสวัสดีครับ แม่แมวข้างบ้านกัดหนู
เปรี้ยวเปรี้ยว
แม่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 เอาอะไรมาล่อชาวบ้านก็อีกไม่จะเอาไว้เอา กูไม่แรงนะเว้ยเฮ้ยมึงไม่แรงเหรอแหม ไอ้สัส หาเรื่องนะกะ กูเป็นสองอะฮะ ไอ้เหี้ย ไม่สามเอากูมัน ไม่เมมกูแล้วเหรอ เอ้ยนั่นแม่จะเมมที่166นะยะเอ้ยมึงทำไมไม่อะไรมึงเมมเยอะขนาดนั้นไงฮะฮะฮะปากหน้า ปากหน้านั่นเองอะเอ้ย ไปละกูขี้เกียจ พากไปพากมากูก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีเจ็บคอไม่สบายแฮ